รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนาหรือสนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการล่าท้าหวยกันอีกครั้งนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยที่เริ่มผ่อนคลายลงบ้างแล้ว แต่เศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ ยังตามเราไปทุกที่ ทีมงานล่าท้าหวย จึงขอเป็นกำลังใจให้เราผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ และแน่นอนครับ นอกจากจะให้กำลังใจแล้ว เรายังมีเลขเด็ดมาฝากแฟนๆ ล่าท้าหวยอีกเช่นเคย วันนี้ทีมงานยังต้องออกไปถ่ายด้วยกองเล็กๆนะครับเราเลือกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ย่านรามอินทรา นั่นก็คือศาลปู่เสือสมิงพราย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ที่อยู่มานานกว่า แปดสิบ ปี ผู้คนละแวกนี้ต่างให้ความศรัทธาและเลื่อมใส จากการสอบถามชาวบ้านย่านรามอินทราซอยห้า อันเป็นที่ตั้งของศาลปู่เสือสมิงพรายนั้น นอกจากจะให้เลขเด็ดถูกหวยรวยเบอร์มาแล้ว ท่านยังให้พรด้านการทำงาน การเจรจา การซื้อขายต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จดั่งใจหมายด้วยครับ ดังนั้น เราจะเห็นได้จากของแก้บนต่างๆ รอบศาลปู่เสือสมิงพรายกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปไหว้ท่านด้วยการถวายเนื้อหมูสดๆกันก่อนครับ แล้วมาเสี่ยงทายโยนโป้ยกัน ว่าเลขหรือพรที่เรากำลังจะขอนั้นจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าโป้ยหงายอัน คว่ำอัน ถือว่าประสบความสำเร็จดั่งใจแน่นอนครับ หลังจากนั้นเราจะเริ่มขอเลขโดยการเขย่าเซียมซีกันเลยครับ เลขที่ได้หมายเลขแรกคือ สาม ครับ เลขที่ได้หมายเลขต่อมาก็คือ ห้า ครับ และเลขที่ได้หมายเลขลำดับสุดท้ายก็คือ หก ครับ สรุปตัวเลขที่ได้ก็คือ สาม ห้า หก ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเลขเด็ดทั้งสามตัวที่ได้จากศาลปู่เสือสมิงพราย ยังไงก็ลองไปตีเลขเด็ดกันดูนะครับ ของแบบนี้ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมัน ถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้ถูกหวยกันทั่วหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าใครซื้อหวยออนไลน์ก็ต้องเลือกเว็บที่เชื่อใจได้ จ่ายชัวร์ไม่หนี ยังไงทีมงานล่าท้าหวยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านชาวไทยผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปของรายการล่าท้าหวย สุดท้ายขอให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพในช่วงโควิด สิบเก้า อย่าลืมจองคิวฉีดวัคซีนกันนะครับ ส่วนใครที่ฉีดแล้วยังคงต้องรักษาวินัยทางอนามัย สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ และไม่ไปในสถานที่เสี่ยง ไม่เดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้สำหรับพื้นที่สีแดง ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ